สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ในด้านความรักนะล้วนๆเลยนะคะ ในวันนี้นะจะเป็นการดูดวงรายปักษ์นะคะ ของคนที่เกิดวันที่นะคะ วันที่ 13 วันที่ 17 วันที่ 19 วันที่ 21 วันที่ 23 นะคะ แล้วก็เป็นดวงรายปักษ์ของระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ การดูดวงนี้นะคะ ถ้าเกิดตรงกับวันเกิดนะคะ วันเกิดของคุณในวันที่นะคะ ขอให้คุณอธิษฐานจิตทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งนะคะ แล้วก็นึกถึงชื่อนามสกุลใบหน้าของแฟนเรานะคะ อธิษฐานจิตดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาขออนุญาตเปิดไพ่กันเลยในความรักในช่วงรายปักษ์นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนนี้นะคะเนาะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา อันไหนไม่ดีไม่ใช่ก็ทิ้งไว้ที่นี่นะคะ รับแต่พลังงานด้านที่ดีไปเนาะ แล้วก็ไปปรับใช้ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะพลังงานบางคู่แต่ละคู่มันอาจจะไม่เหมือนกันที่หมอบอกนะคะ เรามาดูดวงกันเลยในด้านของคนที่เกิดวันที่นะคะ ดวงรายปักษ์นะคะ วันที่ 13 วันที่ 17 วันที่ 19 วันที่ 21 วันที่ 23 นะคะ ว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันเลย หนึ่งถ้าเกิดใครที่เคยเลิกลากับความรักคนรักไปแล้วนะคะ ในช่วงนี้อยู่โสดโสดสันโดษนะคะ พูดง่ายๆว่าโสดสันโดษผิดหวังกับความรักรู้สึกเสียใจเศร้าใจ บางกรณีเนี่ยหมอต้องบอกว่าคนรักไม่ได้จากเป็นอย่างเดียวนะคะ บางกรณีจากตายด้วยนะ คือเขาไม่หวนกลับมาแล้วก็ได้ในไพ่ขึ้นมานะคะ พยายามสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนบุญกุศลให้คนรักคู่ครองคนเก่าแล้วก่อนนะคะ ถ้าคุณมีโอกาสจะเปิดใจแต่คุณมีความรู้สึกว่ารักคนเก่ามากค่ะ มีความหวงแหน ถ้าเกิดเขาเสียชีวิตไปเนี่ยที่หมอบอกว่ามีความรัก ยังมีการบ่นต่อหน้าลูกเขายังมีความคิดถึงยังเก็บทุกอย่างที่เป็นสิ่งของเก่าๆเขาไว้นะคะ หมอมองว่าคุณต้องออกมาเจอเผชิญโลกกว้าง หรือยอมรับความเป็นจริงได้แล้วเนาะว่าเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วตอนนี้นะคะ เปิดใจคนที่เป็นแม่ม่าย พ่อม่ายที่มีลูกติดนะคะ หรือว่าสามีภรรยาทิ้งเนี่ยในไพ่ขึ้นมาหรือเกิดการจากตายเนี่ยที่หมอบอกไม่ใช่จากเป็นอย่างเดียวจากตายมันไพ่มันขึ้นมาค่อนข้างเด่นชัดนะคะ ก็โฟกัสที่ตัวเองนะคะ ให้กำลังใจตัวเองก่อนเพราะการจากลาของแต่ละคนมันมีการจากลาในหลายรูปแบบเนาะที่หมอบอกแต่ในไพ่มันขึ้นมาความผิดหวังความเสียใจ การจากหายจากลาของคนรักที่ไม่มีการหวนกลับมานะคะ คุณมีความคิดที่เห็นแตกต่างจากคนอื่น เพราะว่าคุณรู้สึกว่า คนรักที่ดีที่จากไปเนี่ยอาจจะไม่มีใครที่จะมาดีหรือแทนที่เขาได้ แต่ถ้าเกิดคุณมีบุญวาสนา คุณอาจจะมีบุญสัมพันธ์ที่อาจจะเจอคนที่เขาพร้อมจะเข้ามาให้ความสุขเรา หรือว่าอุปถัมภ์เราในด้านความรู้สึกได้มากขึ้น หรือเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกที่เราห่างหายด้วยจากลาจากคนรักคนเก่าก็ได้ เขาอาจจะมีอะไรที่คล้ายๆกันบุคลิกภาพการพูดการจาการกิน การชอบอะไรคล้ายๆกันนะคะ คุณจะเจอคนที่เข้ามาเติมเต็มความรู้สึกคุณ คุณมีความคิดเห็นที่แตกต่างนะคะ ในไพ่ใบนี้ แต่คุณเป็นพ่อบ้านแม่บ้านแม่เรือนที่ดีอะเข้าใจดูแล take care คนอื่น คุณถึงฝังใจกับความรักครั้งเก่ามาก แต่คุณจะปลดล็อกตัวเองนะคะ คุณจะเจอคนที่ใช่เข้ามานะ ในไพ่ใบนี้มันอาจจะเป็นในระยะเวลาอันใกล้นะคะ หรือในประมาณ 5 เดือนถึง 8 เดือน คุณอาจจะเจอคนที่แบบว่ามีความหล่อ ความดูดี ความสวย ความเซ็กซี่ หรือว่า ไม่ใช่แก่นะคะไม่ใช่คนอายุแก่แต่อายุอาจจะไล่เลี่ยห่างกัน2ปีถึง4ปีลักษณะประมาณนี้ไม่เกินนี้ที่หมอบอกนะคะคุณจะมีความรู้สึกกลับมากระชุ่มกระชวยรักตัวเองมากขึ้นแล้วก็เหมือนอยากจะกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะคนคนนี้ก็ได้เพราะว่าเขามีอะไรคล้ายๆคลึงกับแฟนเก่าคนที่เสียชีวิตหรือจากลาเราไปนะคะช่วงนี้ปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนบุญกุศลให้คนรักเก่าเยอะๆเพราะคุณยังมีความคิดความกังวลนะยังห่วงคิดหนักอยู่ในความกังวลเขาอะค่ะหมออยากให้ปล่อยเขาเป็นพัฒนาการไปอยู่ในภพภูมิที่ดีเนาะใครที่จากลาล้างลากันไปแล้วที่หมอบอกนะคะในกรณีเนี้ยหรือบางคนถ้าเกิดไม่ได้จากตายอย่างที่หมอบอกเนี่ยถ้าเกิดจากกันไปโดยที่กระทันหันไม่ทันขั้นคิดหรือว่าอยู่ดีๆจากลากันไปโดยไม่มีเหตุผลนะคะอโหสิกรรมให้เขาไปนะคะคุณจะได้ไม่ติดพันธนาการหรือว่าเป็นบ่วงกรรมต่อกันอีกเนาะปล่อยวางชีวิตนะคะมันจะได้มีความสุขมากขึ้นลดละความเครียดความกังวลที่ตัวคุณก่อนถ้าคุณไม่ปล่อยคุณไปแบกมันไว้อย่างเงี้ยความทุกข์มันจะอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันก็เศร้าใจอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาคุณต้องมีความคิดเห็นที่แตกต่างหรือว่ามีความคิดเห็นที่เป็นมุมมองตัวเองแต่บางครั้งเราก็ต้องปรับใช้กับคนรอบข้างไม่ใช่ว่าเราจะมีความคิดเห็นแตกต่างคนเดียวคนอื่นเขาก็มีความคิดอีกหลายรูปแบบ ฟังเพลงทำงานบ้านทำอะไรที่มีความไม่สบายใจอ่ะบางทีปลูกต้นไม้ดูแลพืชผักสวนครัวของเราค่ะคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นถ้าใครไม่ได้อยากโฟกัสที่จะมีคู่นะบางกรณีหมอบอกเลยว่าคุณก็อยู่ได้โสดๆนะคะดูแลบุตรดูแลธิดาไปได้เหมือนกันที่หมอบอกนะคะรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะหมอนิ่มนะคะขอให้ทุกคนนะมีความสุขนะคะขอให้พบเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะเป็นคนรักที่เข้ามาพร้อมอุปถัมภ์ค้ำชูรักและเมตตารักเราและรักครอบครัวเราเช่นกันนะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะคะกับคนที่เกิดใน part นี้เดือนนี้เนาะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะเป็นกำลังใจให้เสมอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ